สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ บางครั้งความรักมักเล่นตลกกับหัวใจของคุณเสมอ บทจะรักก็รักกันแทบตาย บทจะไม่รักก็แทบไม่เหลือเยื่อใยให้กันเลย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก สัญญาณที่บอกว่าความรักของคุณกำลังจะจบลง นำมามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เป็นสัญญาณเตือนที่จะบอกกับคุณ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ความเบื่อหน่าย อารมณ์เบื่อไม่ควรเกิดขึ้นเวลาที่คุณอยู่กับคนที่รักครับ เพราะมันหมายความว่าความรู้สึกของคุณและเขาอาจจะไม่เหมือนเดิม ความรักของคุณนั้นเริ่มไม่มั่นคงแล้วล่ะครับ ข้อที่สอง ไม่ค่อยแคร์กันและกัน สำหรับคู่รักแล้วแน่นอนครับว่าสิ่งที่ต้องมีให้กันคือการแคร์กันและกันครับ นึกถึงอีกคนเสมอเวลาที่ต้องทำอะไร แต่ถ้ามันเริ่มลดน้อยลงหรือแทบไม่แคร์กันแล้ว ก็ควรรับรู้ว่าความรักนั้นมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วล่ะครับ ข้อที่สาม มองเห็นแต่ข้อเสีย เวลารักกันแน่นอนครับว่าทั้งคุณและเขาต่างก็มองข้ามข้อเสียของกันและกันไป แต่ถ้าความรักที่คุณมีให้กันลดน้อยลง ข้อเสียต่างๆที่คุณมองข้ามไป คุณก็จะเห็นมันมากขึ้นและชัดขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่สี่ มือที่สามเริ่มมาทักทาย เพราะความรักที่มีให้กันมันลดน้อยลง มันก็ไม่แปลกถ้าจะมีใครเข้ามา แล้วพวกคุณจะสนใจและอยากเริ่มทำความรู้จัก แต่ข้อเสียของมันก็คือสถานะของคุณยังคงคลุมเครืออยู่นี่สิครับ ข้อที่ห้า มีความสุขกับการอยู่กับคนอื่นมากกว่า มันไม่แปลกหรอกครับ ถ้าจะอยู่กับคนที่รักแล้วจะมีความสุข แต่ถ้าวันหนึ่งมันกลับไม่มีความสุขนี่สิ ก็ต้องคิดแล้วล่ะครับว่าความรักของคุณกับเขายังมีให้กันเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ข้อที่หก ทะเลาะกันบ่อยขึ้น แม้ว่าเรื่องที่ทะเลาะกันมันจะเป็นเรื่องธรรมดาของคู่รัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องที่ควรเกิดขึ้น และถ้ามันเกิดขึ้นกับคู่ของคุณบ่อยจนเกินไป นั่นแหละครับ คือสัญญาณของคนที่หมดรักกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก สัญญาณที่บอกว่าความรักของคุณกำลังจะจบลง จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คือสัญญาณเตือนที่สามารถบอกกับคุณและคู่ของคุณให้รีบปรับปรุงแก้ไข ไม่อย่างนั้นความรักของคุณจะต้องจบลงอย่างแน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ